ซองนี้สั่งขึ้นมาเพื่อท่านผู้สมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเลยเด้อจากสบายดีท่านผู้ชมแน่นอนครับประเจ้าเืือมันว่าประสาสนคนเล่าทั้งาศาสตร์คงอยากเค้นประเทศาศาสตร์บ้านเมืองมีการพัฒนา หลังจากี่ว่าฮาอเป็นประเทศที่ดอยพัฒนาหรือว่าประเทศที่พัฒนาซามาหลายฝ่าลาปีแน่นอนทุกคนก็จะใค้มีความเจริญหูเครื่องและจะให้ประเทศรุดด้ลออกจากสถานะประเทศที่ดอยพัฒนาเพื่อเข้าสู่ประเทศที่กาลังพัฒนาเนื่องอีกม่พุทธนิพีงหนาประเทศเล่าฮอกก็เจ้ากล่าวเข้าสู่ประเทศที่กาลังพัฒนาแต่คําถามคืนว่า ถ้ารเกาขึ้นสู่ประเทศที่กำลังพัฒนาแล้วเฮาจะได้รับผ้นประโยชน์หน่อยไดเพียงใดสนั้นมื้อนี้ข้าพเจ้าเองก็มีคำตอบมาฝากมาตอนทันประสม้มจากันพระส้มหลังจากที่ประเทศเล่าเฮาได้มีการลดผลหรือว่าประกาศเป็นอ,ออกจากประเทศที่หน่อยพัฒนามาเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาสิ่งที่ประเทศเล่าเข้าจะต้องไหนผู้หรือว่าจะต้องไหนหับนั่นก็คือแมน จะได้ขึ้นสวยเรือหน่อยลงละก็ประเทศลาหเฮาก็ตรงในใจให้แกสาพัสศาสลายขึ้นยิงตามทานเสริมไส้กุมสิธิ์รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศอ่าทานใ,นในงานโตกองประสุมรัฐบาลสุดที่เก่าเปิดกว้างขังที่สองเมืองบดลมณีว่าการทีประเทศลาหเฮาออกจากสถานะประเทศที่ลอยพัฒนาหรือว่า L d c ดีซประเทศเฮาจะพบสิ่งท้าทายหลายอย่าง ต่ก็าสามารถแก้ไขได้โดยนิ่นใส่การเจราจาการที่ออกจาก l อลิซีอด้ววัานธานประเทศที่โดยพัฒนาของโซลโปล่าอาจจะโบกกระทบหลายปันใดนทางด่านการค่าแต่จะเห็นหายประเทศเฮาเสียสิทธิพิเศษทางด้านการค่าเซนว่าสิทธิในการยกเว้นภาษีและโกตาในการส่งออกสินค้าของตนไปสู่ตลาดโลกโดยเฉ p า o r t m การส่งออกไปที ประเทศบัญดาในสาภาพอุหรปหรือว่าอียูซึ่งในปี2 0 0 9อาจจะตามตัวเลขสถิติทีทรงออกลาฮอกกโกบุไรซงสิทธิ์ข่าไปหลประเทศปันไหนการทีออกจากประเทศที่อยพัฒนาจากสภาพลังกล่าวอาจจะเหตุให้การเข่าถึงแรงขึ้นถืถอว่ายากขึ้นและร่วมจากนั้นก็ยังมีทั้งระบบการกู้ยืมเงินเนาะถือว่าดอกเบี้ยต่ำที สบป,ปุระฮอลเคยเคือดเขาถึงในสถานะที่เป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาในการกู้ยืมทึนเพื่อการพัฒนาอาจจะมีอัตราดอ,อกเบี้ยที่สูงขึ้นกว่าเกา่านอกจากนี้การช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาอาจจะลดลงเนื่องจากบรรดาประเทศผู้ให้ทึนหรือผู้ห่วมพัฒนาอาจเห็นการช่วยเหลือไปให้ทั้งบรรดาประเทศอื่นที่ยังอยู่ในสถานะภาพที่ด้อยพัฒนา และเพื่อสุญยูห้ประเทศเรานั่นในรุดพ้นออกในตอนนาเสียนเดียวกันคือกันกับประเทศเฮาการที่ออกจากประเทศทีน่อยพัฒนาแมนเหตุผลหนึ่งทีบรรดาประเทศผููให้ทขึ้นหรือองค์การที่เป็นเหตุผลหนึ่งเพื่อรุดพ้นขึ้นหรือว่ายุดขึ้นสวยเรือนั่นเองเช่นว่าองค์การ G.I.S.S. ของเยอรมันแมน,นยุดสิ้นสวยเรือขึ้นให้แก่การพัฒนาต่อ สปปลาวในระยะที่ผ่านมาซึ่งในขณะเดียวกันพันธะที่ประกอบส่วนของโซปปลาวให้แก่องค์การสหประชาชาต์หรือว่าโซปสซและองค์การจัดตั้งสากลต่างๆที่สซปปเปลาวเป็นภาคีและก็เป็นสมาชิกบางองค์การ <S <S แม้จะเพิ่มขึ้นจากพี่ดานที่เป็นประเทศที่ร่อยพัฒนาเคยใจสูงสุดอยู่ทีโมกเกินสุดจุด01%นําหรสำหรับประเทศที่อยพัฒนา สำหรับในปัจจุบันสซปรโปลทีนน่ว่าเด็่ใจถึง0 0 5ตกมาประมาณ1 0 0 0 0 0 2 0 0 0ดอลลาร์ต่อปีถือว่าสซปลจะได้รับพระหลายอย่างด้วยตนเองเพิ่มขึ้นในการเข้าห่วมการเคลื่อนไหวเรียงานต่างๆกับสากลเเซนว่าการเข้าห่วมกองปรผสมสากลต่างๆที่สซปโปลต้องในเข้าห่วมซึ่งผ่านมาองค์การจัดต่างสากลหรือว่าซาประสา์ เคยสนับสนุนค่าเสาียใจให้แต่ภายหลังทีประเทศเฮาุกษ์พลออกจากสถานะาทิตระเทศที่ลอยพัฒนาอาจจะบวชใดรับการสนับสนุนคือกันกระเมื่อก่อนถันเสริมไซยยังใน้กล่าวเติมอีกว่าสิ่งทีท้าทายทั้งหมดนั้นสาม,มารถแก้ไขได้เพอขะขืนกับการเจราจาฮอกสองไฟกับผู้คู่ห่วมประเทศที่พัฒนาในผู้ให้ขึ้นก็คือการเพิ่มทั้งีการห่วมมือในขอบเขตอนุภัก์พื้น และกาตะสากลต่างๆรวมทั้งอาเซียนพรอ้อมจานนั้นแหละทั้งประชวมที่เหตุผลที่ขับประชาธิปยกมาเบา้าโดยเฉพาะเมนหลังจากทีว่าเฮาจะรุดผลออกจากประเทศทีดอยพัฒนากแน่นอนทุกอย่างมันกับโบ้คือเกา่าเพราะว่าเฮากำลังเขาสูบประเทศพัฒนากับไมยความว่า gdp ของพลเมืองคนเราเฮามีอ่าเสีย gdp ก็ถือว่าได้หับได้ใจก็ถือว่าได้หับหรือที่ว่าสู้ขืนฉนั้นในเมืองได้หับตัวหัวตัวากรต่อคน มันเพิ่มขึ้นแล้วพ่นกอจะยกให้ประเทศล่าพุ่งพลุกออกจากระเท,ที่ลอยพัฒนา้าเหอก็ต้องในกลุ่มตนเองเนาะอนอกจากที่ว่ากลุ่มตนเองแล้วหอาก็ยังต้องในพัฒนาตัวเองขึ้นไล่ขึ้นกว่าเกา่าละก็นอกจากนั้นก็ยังเกี่ยวกับเรื่องวงการการช่วยเหลือก่อจะลดลงจากทางกระทรวงก็ถือว่าหอกก็ต้องเข็มแข็งเห็นอะไรเพื่อเห้จะต้องในเก้า,า่ันลังจากที่หอาโมเมนต์คนที่ลอยพัฒนาประเทศที่ลอยพัฒนาแล้วเอาก็ต้องในสูสนวน รวมกันเพื่อเหตดให้บ้านเฮาจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองเอาตธรรมบุษมิณนำส่วนตัวแลวครับพระเจ้าเองก็มีความดีใจห้ายที่จะเห็นประเทศชาติบ้านเมืองรุดผลออกจากประเทศที่รอยพัฒนาแน่นอนเฮาก็อยากเห็นมีการพัฒนาย่ำไ้กับสว่าประเทศไวพ้พัฒนาพัฒนาในเฮากับบวมักนอนรรบุษมิณไพกับบมักโดยเฉพาะเป็นคนภายในศาสตร์กับบอยากเห็นประเทศตัวเองว่าให้ผู้อื่นมาบอกว,ว่าประเทศเฮา,า,า้อยพัฒนาสนันในเมือเฮาจะเกิดขึ้นแนวแบบนี้ จะสู่พัฒนาเขาก็ต้องมีความมีใจพุ่มใจเป็นอย่างนี้เนาะทนผสม้มผมขอขอบใจสำหรับการติดตามทับสม้มสวัสดีขอบใจที่ทานติดตามรับสม้มขอบใจที่ทานกด subscribe youtube ขอบใจที่ทานกดติดตาม facebook page กินหน่อย channel